Yo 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 วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะคะกับ My Sister Closet New Episode จ้า วันนี้กิกิมาในลุค Young Fresh Hip Hop นิด ๆ กลิ่นอายความเป็น Streetwear นะคะ เราจะมาดูกันว่ากิกิเอาอะไรมารีวิว ค่ะสาวๆ วันนี้นะคะกิกิมีตัวเด่น ดัง ปัง มีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ถามกิกิว่า พี่กิกิครับ รีวิวอะไรที่เป็นกระเป๋าผู้ชายบ้างได้ไหม วันนี้เลยนะจ๊ะ กิกิเอา น้อง เอ็กซ์ เอ็กซ์ Louis Vuitton Keepal มารีวิวจ้า ตบมือ เราจะมาดูกันว่า น้องหน้าตาเป็นยังไงนะคะ รอชมได้เลยจ้า โอเคค่ะสาวๆ ตบมือรัว น้อง Keepal ของเราก็อยู่ในกล่องสีส้มนะจ๊ะ wrap มากับริบบิ้นสวยงาม สีน้ำเงิน โอเค แกะเลย แกะไม่ได้ แบบหนึ่งนะคะสาวๆ เขาผูกมันแน่นมากเลยอะโอเค เดี๋ยวนะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในเนี่ยจะเป็นอย่างไร โอเค ออกมาแล้วค่ะ ทิ้งไปจ้าริบบิ้นเราไม่สนใจ เปิดกล่องเลยครับผม นี่เลยครับ อยู่ใน dust bag นะคะอู้โอเคครับ dust bag ของน้องก็เป็นโลโก้ Louis Vuitton ปกตินะคะอุ้ยเราเห็นความเท่สง่างามของน้องแล้ว นี่เลยจ้า น้อง เอ็กซ์ เอ็กซ์ Louis Vuitton Keepal เดี๋ยวเราจะมารีวิวน้องกันวันนี้เลยจ้า โอเคค่ะสาวๆ ถึงเวลารีวิวน้อง เอ็กซ์ เอ็กซ์ Keepal กันแล้วนะคะ ก็เกริ่นไว้ก่อนเลยว่าน้องเนี่ยออกมาช่วง Summer Spring สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ต้อนรับความ fresh ความสดใส คุณพ่อของเรา Virgil Abloh เป็นคนที่ดีไซน์น้องรุ่นนี้ออกมานะคะ ด้วยคอนเซปต์ที่ว่า Virgil เนี่ยคุณพ่อของเราเนี่ยออกเดินทางไปหลายที่เริ่มต้นที่ปารีสใช่ไหมคะ เขาเรียกคอลเลคชันคอนเซปต์ของการออกแบบเนี่ย Zoom Zoom with Friends สักอย่างเนี่ยนะคะ ก็คือการที่เขาเดินทางแล้วเขาสร้างเป็นตัวการ์ตูนขึ้นมานะสาวๆ ก็เลยได้คอนเซปต์ของกระเป๋าน้องใบนี้มา ทรงน้องใบนี้มีออกมาแล้วตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ทีนี้เราจะมาดูdetail น้องกันเลยนะจ๊ะ สิ่งแรกที่ทุกคนจะเห็น คุณพ่อของเรา always มีความเป็นสีส้ม ทุกอย่างที่คุณพ่อใช้นะคะ ตัวหนังของน้องเนี่ยก็เป็นทุกคนเห็นไหมก็เป็นสี brown นะคะ กิกิอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยรุ่นนี้ออกมาหลายแบบหลายสีนะคะ ตัวที่พีคที่สุดเนี่ยคือตัวที่เป็นหนังคลาสสิกแบบนี้ แต่มีน้องลิงเกาะอยู่ข้างๆ มันน่ารักนะ แต่กิกิรู้สึกว่ากิกิอาจจะไม่ได้ใช้เท่ากับใบนี้ กิกิชอบความที่เป็นตัวการ์ตูนตรงนี้ แล้วทุกคนสังเกต detail นะ ผมอะไรเป็น detail น่ารักมากเลยอะชอบมากเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าของน้องเนี่ย ถ้าจริงๆกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าผู้ชาย แต่กิกิบอกเลยว่าผู้หญิงก็สะพายได้ มันคล้ายๆ Speedy Nano เนาะแต่ว่าความความไซส์ของน้องเนี่ยเขายาวกว่า อ่ะ ทีนี้เรามาดู detail กันนะคะ Zipper เป็น matte black ตัว handle เป็นเอ่อเป็น matte black เหมือนกันนะคะ zipper ของเขาเนี่ยเป็น matte black แล้วก็เป็นสีส้มตัดเนาะสวยงามมาก ข้างในเนี่ย อู้ มากับสายสะพาย สายสะพายก็เป็น matte black เหมือนกันนะคะ รู้สึกว่ามันจะมี อ๋อ มันจะมากับ shoulder bar นะคะ ทุกคนก็ต้องใส่เองนะ เขาไม่ได้ใส่ให้ กระเป๋าใบนี้สามารถถอดเข้าถอดออกได้ หูหูของน้องอะนะคะ โอเคค่ะสาวๆ แล้วก็ข้างในค่อนข้างกว้างอยู่นะคะ ข้างในเนี่ยเป็นก็เป็น canvas หนังธรรมดา อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้องเนี่ยใส่อะไรได้บ้างนะคะ โอเคค่ะสาวๆ ถึงช่วง What's in my bag แล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าน้อง เอ็กซ์ เอ็กซ์ Keepal ใส่อะไรได้บ้าง นี่เลยนะคะ ขนาดของน้องนะคะ ก็สิ่งที่กิกิจะพกพาไปคือ วันนี้เราใส่แว่น Dolce นะคะ เราจะเอาน้องไปด้วย วันนี้อากาศร้อน แล้วก็ความเป็น Spring Summer เริ่มมาแล้ว ต้องมีแว่นนะจ๊ะ cushion ไว้ซับหน้าขาดไม่ได้ พื้นที่ยังมีอยู่เลย โอเค card holder ของส่วนตัวต้องเอาไปด้วย เดี๋ยวไม่มีตังค์นี่นะคะ กุญแจบ้าน นี่เลยจ้ะวันนี้ <laughs> เอากุญแจบ้านพวงใหญ่ไปนะคะขี้เกียจถอด ยังมีพื้นที่อีก AirPods เอาไปเลยจ้า มือถือ iPhone นะคะ สิ่งของจำเป็นที่จะต้องใช้วันนี้ ปรบมือค่ะทุกคน น้องใส่ได้หมดเลยนะคะ ก็ปิดซิป หยิบขึ้นมา สวยงามค่ะ ทรงของน้องค่อนข้างยวบนิดนึงนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็น soft leather เนาะ แต่ว่าก็ดูทรงนะ อยู่ตัวจ้า โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า how to style this bag กันนะคะ ไปเลย โอเคค่ะ ถึงช่วง how to style this bag กันแล้วนะคะ ก็น้องด้วยความที่เป็น shoulder bag เนาะทุกคนก็มีสายที่ยาว แต่สายของน้องยาวก็ adjust ได้นะคะ เห็นไหมคะ น้องสามารถ adjust ได้นะ สไตล์แรกเลยนะคะที่กิกิจะสะพายบ่อยแน่เลย เพราะมีความน้องมีความเป็น luggage อะเราจะชอบสะพาย shoulder อย่างนี้ น่ารักจังสะพาย shoulder อย่างนี้นะคะ แบบที่สองก็คือ cross shoulder จ้า ทุกคนอันนี้กิกิปรับให้เป็นสายยาวนะ มันยาวแต่ถ้าทุกคนชอบแบบสั้นใช่ไหมคะ ก็ adjust มันละกันนะ มันเป็นแค่ตัวหมุดหนังอะเสียบได้เลื่อนได้ ถ้ากิกิสะพายก็คงจะชอบแบบขึ้นมานิดนึงอยู่ประมาณนี้นะคะ สไตล์ที่สาม อันเนี้ยแน่นอนกิกิต้องต้องสะพายแบบนี้แน่ๆ ถือจ้ะ ถืออย่างนี้ไปเลย ง่ายมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็เอาจริงๆนะกระเป๋าใบนี้มันค่อนข้าง street ถามว่ามันมันเป็นกระเป๋า everyday use เลย you จะไปที่ไหน you จะถือใบนี้จะไปเป็นถอดสายออกแล้วถือเป็นแค่ tote bag เบาๆ เดินเล่นหน้าบ้านก็ได้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบการ สไตล์ของกิกินะคะ โอเคค่ะสาวๆ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบการรีวิวน้องกระเป๋า XS Keepal ของของกิกิวันนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กระทืบไลค์กดกระดิ่ง มีคอมเมนต์อะไร ก็ถามมากันได้เลยนะคะ หวังว่าน้องคนน้องผู้ชายที่มาคอมเมนต์แล้วอยากให้กิกิรีวิวกระเป๋าผู้ชายเนี่ย ก็หวังว่าน้องจะ satisfy นะคะ คราวหน้าอยากให้พี่รีวิวอะไรอีกบอกมาได้เลยนะ ถ้าพี่กิกิหาได้จะหามารีวิวให้เลยจ้า วันนี้เราต้องขอกราบคุณพ่อเวอร์จิลและขอยก quote ของคุณพ่อมา คุณพ่อได้พูดไว้ว่า I don't have to choose between high fashion or streetwear ซึ่งมันตรงกับกิกิมากเลยนะคะ กิกิเลือกไม่ได้ว่ากิกิจะจะไปทาง high street เอ่อ high fashion หรือจะเป็น streetwear สำหรับกิกิแฟชั่นก็คือแฟชั่น be myself สนุกกับมันเป็นตัวของตัวเอง จะเป็น high high brand luxury ก็ได้ หรือจะเป็น street streetwear ก็ได้ กิกิชอบทั้งสองอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกสาวๆทุกคนนะคะว่า เป็นตัวของตัวเองเนาะจะใครชอบอะไร เห็นอย่างที่กิกิแต่งใช่ไหม วันนี้แจ็คเก็ตก็เป็นของ Kenzo ซึ่งเป็นแบรนด์ streetwear อยู่แล้ว accessory ของของกิกิวันนี้ก็เป็นน้อง Chanel ตัวนี้นะคะ แล้วก็เราเอามา mix กับเสื้อยืดของกอมกางเกงยีน ที่กิกิมีและทำเองอยู่แล้วเนี่ย ก็แค่อยากจะบอกทุกคนว่า be yourself, having fun and just you know like express yourself, alright? เจอกันคลิปหน้า คราวหน้ากิกิจะมีอะไร รอได้เลยนะจ๊ะ ตบมือจ้า อยากให้ทุกคนให้กำลังใจกิกิด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Yeah. Came at seventeen.